คนอาจจะคุ้นเคยกับเยลลี่ผลไม้นะครับ แต่จริงๆแล้วเยลลี่ก็สามารถทำเป็นช็อกโกแลตได้เช่นกัน เมนูของหวานๆเมนูแรกที่เราจะทำกันนะครับ ผมจะทำเยลลี่ช็อกโกแลตมิ้นท์ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องทำให้เจลาตินแผ่นนี้นุ่มขึ้นซะก่อนโดยการใช้น้ำเย็นนะครับ อันนี้ผมจะใส่ เจลก้อนน้ำแข็งไว้นะครับ น้ำของผมเย็นดีแล้ว ผมก็จะใส่ตัวแผ่นเจลาตินลงไปแช่ให้เขานุ่มดีครับ ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็มาชงโกโก้อร่อยๆกันที่มีกลิ่นมิ้นท์นะครับ อันนี้เป็นผงโกโก้ใช้ทั้งหมด 3 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วผมก็จะใส่น้ำตาลลงไป 4 ช้อนโต๊ะ น้ำร้อนประมาณ 300 มิลลิลิตรครับ แล้วเราก็คนให้ทุกอย่างละลายดีครับ เพิ่มความหอมของมิ้นท์นะครับ โดยที่พลจะใช้มิ้นท์สกัดเลือกที่คุณภาพดีๆนะครับ ซึ่งตัวที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกว่าสกัดจากมิ้นท์แท้ๆนะครับ ใช้เพียงเล็กน้อยก็มีกลิ่นหอมเย็นสดชื่นและก็รสชาติที่อร่อยแล้วครับ ผสมให้เข้ากันดีครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเจลาตินของเราดีกว่านะครับ เจลาตินของผมก็นุ่มดีแล้วนะครับ เราบีบน้ำส่วนเกินออกครับ เราใส่แผ่นเจลาตินลงไปในโกโก้ร้อนๆที่มีกลิ่นมิ้นท์ที่เราได้ชงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ คนให้ละลายดีครับ เสร็จแล้วก็นำไปแช่เย็นเป็นเวลา 2-3 ชั่วโมงให้เจลลี่แข็งตัวดีครับ นอกจากตัวเยลลี่ช็อกโกแลตมิ้นท์แล้วนะครับ ผมก็ยังจะทำซอสด้วยครับ ซึ่งซอสที่ผมจะทำก็เป็นซอสช็อกโกแลตมิ้นท์เช่นเดียวกัน แต่ผมจะใช้เป็น white chocolate นะครับ ซึ่งวันนี้ white chocolate ที่ผมใช้ผมจะเลือกใช้เป็น white chocolate compound นะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าเขาทำจากไขมันพืชนะครับ แล้วเวลาที่เรานำมาทำช็อกโกแลตเนี่ยทำงานง่ายมากครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าความร้อนจะทำให้ช็อกโกแลตของเราแตกนะครับนำครีมเข้าไมโครเวฟนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟประมาณกลางๆ ใช้อุ่นสักประมาณ 1 นาทีก็พอครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สับช็อกโกแลตครับ ใช้ประมาณสัก 50 กรัมนะครับ ใส่ในถ้วยที่สามารถทนความร้อนได้ ครีมของเราก็ ร้อนร้อนพอที่ทำให้ช็อกโกแลตละลายได้แล้ว ใส่ลงไปเลยครับในช็อกโกแลตครับ ไม่ต้องใส่พรวดทีเดียวหมดนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ ความร้อนของครีมก็จะทำให้ช็อกโกแลตค่อยๆละลายครับ พอละลายดีแล้วเราก็ใส่ ส่วนที่เหลือลงไปเลยครับ ผมก็อยากให้ซอส white chocolate ของเราเนี่ยนะครับ มีกลิ่นหอมของมิ้นท์ด้วยเช่นกัน เราใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยครับ แล้วเราก็นำไปแช่เย็นนะครับ หลังจากที่แช่เย็นซอสก็จะมีเนื้อที่ข้นขึ้น เอาไว้เสิร์ฟกับเยลลี่ช็อกโกแลตมิ้นท์ของเราครับ พอเจลลี่เซ็ตตัวดีแล้วนะครับ เราอาจต้องเอาเนี่ยครับ มีดหรือไม้พายเล็กๆนะครับ แคะให้ตัวเจลลี่เขาหลุดออกมาครับ แล้วก็ราดด้วย white chocolate mint sauce ที่เราทำไว้นะครับ รอบๆครับ ผมแต่งจานด้วยช็อกโกแลตอีกเล็กน้อยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูหวานๆง่ายๆ ที่สำคัญชื่นใจแล้วก็อร่อยด้วยครับ